Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต
ตลาดก่อนนะคะก็เดี๋ยวมานะคะคุณลูกค้ารอแป๊บนึงค่ะ
เข้าอยู่นะ
ตรงนี้เย็นนะ
หนาวเหรอ
มะนาว
นะครับคาวาหน่อยคาวา
มูล โอ้
อุ้ยตะกร้าหลุดทำยังไงดี เนี่ยตะกร้ามันหลุด ตะกร้ามันพังต้องไปที่สกลดีกว่า
มุ่งหน้าไปสกร.อำเภอคลองใหญ่
เฮ้ย อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจนาโอ้ไปไหนมาครับมีอะไรครับใช้
ไปจ่ายตลาดมาเลยตะกร้ามันพัง
อ้าวเป็นไงอ่ะตะกร้ามันพังอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ แล้วเจนาจะให้ผมช่วยไงบ้างครับเนี่ย
พอดีว่าที่สกลมี สอนทำตะกร้าอะไรบ้างไหม
พอดีเลยครับเนี่ยทางสกลของใหญ่เรานะครับจะมีโครงการ สานตะกร้าจากเส้นไหวเทียม
อ๋อ
เนี่ยเรารวมกลุ่มกันในคลองใหญ่เนี่ยมีปัญหาแบบนี้หมดเลย
จ้ะ
ครับอยากได้ตะกร้าใหม่กันที่ไม่แพงมากเนาะแล้วสามารถจ่ายตลาดได้นี้เดี๋ยวพอผมเปิดกลุ่มเนี่ยผมจะนัดวันและเวลาให้เจน่ามาแล้วเดี๋ยวมาเรียนแล้วเรามาทำด้วยกันนะครับ
โอเคค่ะ
ครับแล้วขอบคุณเจน่ามากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เริ่มเรียนรู้ โครงการสานตะกร้าจากไหวเทียมจัดโดย สกร.อำเภอคลองใหญ่
อุ้ยตายแล้วเจ้าของร้านหลับ
หยิบให้หน่อย
ว้าย
ถ่ายไว้เนี่ย
อู้พอดีเลยตะกร้าใส่ได้เป๊ะมากเลย
อ๋อ อ๋อจะขายตะกร้า
ใช่ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ตะกร้า
ตะกร้า
ตะกร้าค่ะ
อ่า
โหแข็งแรงมากเลยค่ะ
จะอบรมจะอบรม
อบรมค่ะ
อบรมเอาตะกร้า
แบบเราที่สกรมา
นะ
อบรมที่สกรมา
อบรมแล้วว่าเสร็จแล้วว่า
อบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ในตะกร้า
ได้ตะกร้าค่ะ
อันนี้สี่เหลี่ยม
จ้า
แล้วมีเหลือไหมเนี่ยอบรมเนี่ยสงสารไม่ไหวตาไม่ค่อยดี
โห พอดีเลยอะ
ได้คนละลูก
พอดีมากเลยขอขอบคุณสกรอำเภอคลองใหญ่มากนะคะที่จัดสอนทำตะกร้า สวยๆให้ใช้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคลองใหญ่ขอขอบคุณที่รับชม